Aqlo kuir laer mya de yuif nyir de. Naqba tiq mya naqba tiq. Aqjeq shaqjir nga laer hawsher yuif nyir-awq.
Okay.
ก็ขอกล่าวสวัสดีทักทายนะฮะ ช่องหมูตันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ผมได้มาเยี่ยมเพื่อนนะ พอดีเพื่อนทำกับข้าวให้กินเนาะ ดูนะครับ คั่วแห้งนะฮะ อร่อยมากเลยนะครับ เป็นรสชาติที่ห่างหายมานานแล้วนะฮะ ชอบมากเลย ฮะ เพื่อนทำให้กินนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ไม่ได้เจออย่างนี้มาหลายปีแล้ว คั่วแห้งนะครับ เขาเรียกว่าคั่วแห้งนะฮะ สุดยอดนะฮะ เป็นผู้ชำนาญในการทำอาหารนะครับ เพื่อนคนนี้สุดยอดเลย สุดยอดนะฮะ นี่นะครับ เนื้อหมูคั่วแห้งนะครับ สุดยอด ผมชอบนะครับ รสชาตินี้ผมชอบมากเลย เมนูนี้พี่น้องอาข่ารู้จักกันดีนะครับ หมูสวรรค์นะครับ สุดยอด เป็นอาหารชนเผ่าที่มีมานานแล้วนะครับ โอ้โห เป็นพันๆ ปีเลยนะเมนูเนี้ย
Okay.
ดูนะครับ ดูนะครับ ไม่ธรรมดานะ โอ้โห ดูสิ แน่นเลยนะฮะ แน่นเลยนะฮะ แน่นเลย สุดยอด หมูสวรรค์นะครับ หมูสวรรค์เมนูนี้คั่วแห้ง อร่อย อร่อย ตัวผมเองยังทำไม่ได้เลยเมนูเนี้ย สุดยอด อาหารชนเผ่านะครับ number one เลย เป็นเมนูที่หายากด้วยนะฮะ เมนูเนี้ย ใช่ บอกได้คำเดียว อร่อยนะฮะ เมนูอันดับหนึ่งของพี่น้องชนเผ่าอาข่านะครับ
Okay.
คั่วแห้งหมูสวรรค์นะฮะ
เนี่ยซื้อมาแล้ว
Aqlo kuir laer mya de yuif nyir de. Naqba tiq mya naqba tiq. <laughs> Aqjeq shaqjir nga laer hawsher yuif nyir-awq.
Naqba tiq mae, naqba tiq. Danrtav lar dav nae meuq-eu nar maqya dzaq lawr-eq. Meuq-eu jawr nar aqgar kuv dzaq-aer maqjav, tiqgar maqjav jar ghae. Ma khawf maqpar ma khawf mae meuq-eu jawr-aq. ฝีมือเพื่อนผมนะครับ
Maqjanr ngaq siq-awr bi-awq. Maqjanr ngaq siq-awr dawq. Maqdov pav ngaq siq-awr ya. Nar jawr maqcawba naeq lar.
เป็นไงบ้างครับ อาหารชนเผ่านะฮะ ง่ายๆ นะครับ แต่อร่อยนะฮะ รสชาตินะฮะ เห็นที่เห็นอยู่กันแถวๆ นี้นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ กินหมดแล้วนะฮะ <laughs> Aqpiq nya yawkuir nya jer lawr-eq, aqyawf saqjir yur-euq lawr. Guirlur lur-euq ngar guirlur lur-euq. เมนูหน้านะฮะ พบกันใหม่ อาหารชนเผ่านะครับ สวัสดีครับ
<laughs>